คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่
ทำไงดีอะ โอ๊ย ทำไงดีอะ
หรือเหตุการณ์แบบนี้
คุณขับรถยังไงมาชนรถผมเนี่ย
แล้วคุณล่ะขับรถยังไงเนี่ยขับไปแล้วก็เบรกขับไปแล้วก็เบรกอยู่อย่างเงี้ย
คุณนั่นแหละผิด มาชนรถผมอ่ะ
แล้วคุณล่ะขับรถภาษาอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลย
และเหตุการณ์แบบนี้
เฮ้ย จะหารายได้เสริมที่ไหนดี ไปขอน้องอ้อยแต่งงาน น้องอ้อย รอพี่หน่อยนะน้อง
ปัญหาของท่าน จะหมดไป ไปเจอผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่า
พรบคืออะไร พรบมีประโยชน์อย่างไร และพรบสร้างรายได้ให้กับพวกเราอย่างไร พรบคือประกันภัยอย่างหนึ่ง ซึ่งตามพระราชบัญญัติ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ กำหนดให้รถยนต์ทุกคัน ที่มีอยู่ในประเทศไทยต้องมีพรบอย่างน้อย1ฉบับ ปัจจุบันรถยนต์ที่จดทะเบียน มีทั้งสิ้นโดยประมาณ 45 ล้านคัน เรามาร่วมมือทำความเข้าใจและที่สำคัญ ร่วมกันสร้างรายได้กับพรบ
รายได้เกิดขึ้นได้ 8 ขั้นตอน ดังนี้
ขั้นตอนที่ 1 เริ่มที่ตัวท่านเข้าร่วมก่อตั้ง โดยซื้อพรบรถยนต์ ท่านจะเป็นสมาชิกไม่เกิน 8 คน และจัดให้อยู่ในชั้นที่ 1 ท่านจะมีรายได้ 80 บาท ขั้นตอนที่ 2 ช่วยเพื่อนในชั้นที่ 1 แนะนำให้เพื่อนประกอบอาชีพซื้อพรบ อีก 8 คน และจัดให้อยู่ในชั้นที่ 2 มีสมาชิก 64 กรมธรรม์ท่านรับ 640 บาท ส่วนเพื่อนในชั้นที่ 1 ได้รับคนละ 80 บาท ขั้นที่ 3 ช่วยเพื่อนในชั้นที่ 2 แนะนำเพื่อนไม่เกิน 8 คน และจัดให้อยู่ในชั้นที่ 2 มีสมาชิก 512 คน เท่ากับมีพรบ 512 ฉบับ ท่านมีรายได้ 5,120 บาท เพื่อนในชั้นที่ 1 ได้รับคนละ 640 บาท เพื่อนในชั้นที่ 2 ได้รับคนละ 80 บาท ขั้นตอนที่ 4 ช่วยเพื่อนในชั้นที่ 3 แนะนำเพื่อนไม่เกิน 8 คน จัดอยู่ในชั้นที่ 4 รวมสมาชิกในชั้นนี้ 4,096 เท่ากับกรมธรรม์ 4,096 ท่าน มีรายรับ 4,960 บาท เพื่อนในชั้นที่ 1 ได้รับ 5,120 บาท ขั้นตอนที่ 5 สมาชิกจะถูกจัดอยู่ในชั้นที่ 5 มีสมาชิก 32,768 เท่ากับมีกรมธรรม์ 32,768 กรมธรรม์ท่านมีรายรับ 327,680 บาท ส่วนสมาชิกในชั้นที่ 1 ถึง 4 ก็มีรายรับลดหลั่งกันไป ขั้นตอนที่ 6 ในชั้นนี้จะมีสมาชิกรวม 262,144 คน เท่ากับ 262,144 กรมธรรม์ท่านจะมีรายได้สูงถึง 2,621,440 บาท ขั้นตอนที่ 7 ในชั้นนี้จะมีสมาชิกรวม 297,152 คน เท่ากับ 297,152 ฉบับ ตัวท่านจะมีรายรับ 2,971,520 บาท สมาชิกในชั้นที่ 1 ถึง 6 ก็จะได้รับลดหลั่งกันไปตามโครงสร้าง ขั้นตอนที่ 8 จะมีสมาชิกสูงถึง 16,777,216 คน หากเพื่อนรับผิดชอบทุกคนเพียง 8 ท่านจะมีรายได้สูงถึง 167,772,160 บาท เป็นรายได้สูงสุดตามโครงสร้างตลอดไป
เมื่อท่านทราบแล้วว่าการซื้อพรบสร้างรายได้ให้ท่านอย่างไร อย่าลืม ขับขี่อุ่นใจประกันภัยพารวย
ของดีๆอย่างนี้ครับ รีบโทรเลยนะครับ
02 019 0988 097 924 4695